ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ ก็พามาดู พื้นที่ที่เราปลูกมะพร้าวไปแล้วได้ประมาณ 3 เดือนนะครับ ในระหว่างที่เรามะพร้าวก็ มีข้าวโพดหวาน ใช้พื้นที่ทุกส่วนให้เกิดประโยชน์จริงๆนะครับเห็นข้าวโพดหวานไหมครับ กำลังงามเลย เนี่ย ใส่ปุ๋ยนิดหน่อยก็งามได้ทานแน่นอนครับ อันนี้ที่นาของชาวบ้านข้างๆ ก็หลักคิดของผมก็คือว่าผมจะใช้พื้นที่ทุกส่วนนะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็ ปลูกในสิ่งที่เรา ใช้เป็นอาหารได้เป็นหลักๆเลยนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็พื้นที่อื่นๆก็เป็นพวกประดับ ให้มันดูสวยงามนะครับ ให้น่าอยู่น่าอาศัยเพราะว่า เราอาจจะใช้ชีวิต ตรงนี้ในช่วงวันหยุดนะครับ จะให้ดูตรงเนี้ย พื้นที่ของผมตรงเนี้ยมันเป็นพื้นที่รับน้ำคือว่าเป็นทางผ่านของน้ำนี่คือที่นาชาวบ้านแล้วก็ มันจะมีน้ำไหลเข้ามาอย่างเงี้ยครับ น้ำเริ่มใสแล้วนะเริ่มใสแล้วนะครับเพราะเข้าใกล้จะปลายฤดูฝนแล้วแล้วก็มันก็จะไหลผ่านท่อมาเนี่ยครับ เดี๋ยวจะวางระบบท่อใหม่ แล้วน้ำที่เก่าที่มันเป็นน้ำขุ่นที่เราขุดดินมาใหม่ มันถูกเปลี่ยนโดยธรรมชาติคือว่าน้ำใหม่มันเข้ามามันเป็นน้ำใสมันก็จะดันน้ำเก่าที่เราขุดนะครับนี่คือข้อดีของอยู่ในพื้นที่รับน้ำนะครับ มันก็ดันน้ำที่มันขุ่นออกไปทิ้งไปแล้วก็มันจะเอาน้ำใหม่มาเติมให้ ซึ่งจะเป็นน้ำที่ใส นะครับแล้วพอมันใสนะครับน้ำมันดีคุณภาพดีมันก็ ปลามันก็จะไม่อยู่นะครับนี่ปลาที่มาจากไหนก็แล้วแต่นะมันจะไม่อยู่เพราะพื้นที่ตรงเนี้ย มันจะรับน้ำได้นะครับ ทีนี้ปัญหามันก็คือว่าไอ้ช่วงหน้าน้ำเนี่ย น้ำมันจะมาเยอะเยอะมาก เยอะจนไม่สามารถรับได้ทั้งหมดนะครับ แต่พอไปถึงหน้าแล้งเกิดปัญหาอีกครับขาดแคลนน้ำ เพราะฉะนั้นการวางแผนเรื่องการบริหารจัดการน้ำเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องมาก่อนเลยก็คือเราจะต้อง สร้างแหล่งเก็บน้ำ นะครับ นะเพราะฉะนั้นเราได้เปรียบเรื่องของพื้นที่รับน้ำอยู่แล้วนะครับมีน้ำไหลมาในช่วงหน้าฝนในปริมาณที่มาก เพราะฉะนั้นผมจะทำตรงนี้เป็นพื้นที่รับน้ำเพื่อให้มีปริมาณเพียงพอสำหรับใช้ในพื้นที่ประมาณ 20 ไร่เนี่ย นะครับ จะขุดเพิ่มอีกแล้วก็เป็นพื้นที่รับน้ำนะครับแต่ขอดูช่วงหน้าฝนนี้ก่อนนะครับ หน้าฝนนี้ก่อนถ้าผ่านหน้าฝนนี้ไปเราจะดูทิศทางของน้ำดูปริมาณน้ำดูอะไรต่างๆเราก็จะวางแผนสำหรับปีหน้าได้ ก็ เหมาะสำหรับการเพาะปลูกนะครับ นี่ถามว่าเลี้ยงปลาไหมถ้าหน้านี้ก็คงไม่อยู่นะครับปลา ถ้าปลามาก็คงหนีไปหมดแล้วนะครับ แต่เนี้ยปลาอาจจะต้องปล่อยไปปลายช่วงหมดฤดูฝนแล้วก็เอาปลามาปล่อย แล้วให้มันอยู่ถึงหน้าแล้งนะครับ นะอาจจะประมาณสักพฤศจิกาแล้วเอาปลามาปล่อยครับพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษาแล้วก็ จับได้ครับ 4-5 เดือนแล้วก็ ปลาก็น่าจะโตพอได้อยู่ก็ต้องวางแผนอย่างนี้นะครับแต่ถ้า ไม่สนใจจะเลี้ยงปลาเลยก็ไม่เป็นไรนะครับแล้วก็ น้ำตรงนี้มันจะเป็นประโยชน์สำหรับ การเพาะปลูกพวกไม้ผลพวก เน้นการเพาะปลูกเลยนะครับเพาะปลูกไม้ผลเลยนะครับ ถ้ามีปริมาณที่เพียงพอนะครับ มันก็โอเค แต่ถ้าไม่พอเราต้องขุดเพิ่มแน่นอนนะครับ ให้ดูมะพร้าวดูมะพร้าว อากาศตอนเย็นมันก็จะได้ยินเสียงกบเสียงเขียดอย่างนี้แหละครับ ยังไม่ได้มีสิ่งปลูกสร้างอะไรนะครับเน้นเรื่องของการจัดการน้ำก่อนแล้วก็ ดูเรื่องของดินนะครับเรื่องของน้ำ แล้วก็เพาะปลูกอะไรที่มันสามารถที่จะอยู่ต้องใช้เวลาในการเติบโตนานนะครับพวก ไม้ดอกยืนต้นอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นดีกว่า ไปดูฝั่งนู้นดีกว่า เนี่ยพื้นที่ข้างบนเนี้ยประมาณ1 ไร่กว่าๆนะครับผมก็ ปลูกของที่กินก่อนนะครับ เราให้ดินมันเซ็ตตัวเองให้มันอยู่ตัว เราค่อยมาทำสิ่งปลูกสร้าง ในช่วงที่รอเนี่ยเราก็ไม่เปล่าประโยชน์นะครับ เราใช้ประโยชน์จากพื้นที่คือเราปลูกพืชอายุสั้นไปก่อนอย่างเช่นพวกกลุ่มพวกถั่วเงี้ย เห็นถั่วไหมครับเนี่ย ถั่วนั่งคือถั่วฝักยาวที่ไม่ต้องทำร้าน เอาเสามาตั้งให้มันขึ้นนะครับเขาเรียกถั่วนั่ง นะครับงามมากครับมางามมากรอเก็บผลผลิตได้เลยครับอันเนี้ยออกดอกแล้วด้วยนะครับเนี่ยออกดอกแล้ว อันนี้ถั่วฝักยาวที่ไม่ใช่ถั่วนั่งนะครับเป็นถั่วที่จะต้อง มีร้านให้มันปักหลักให้มัน คิดว่าเพียงพอสำหรับทานนะฮะ ครับแล้วก็ ทานให้หมดก็แจกจ่ายกันไปนะครับ แล้วพื้นที่ตรงนี้ นะครับก็เป็นน้ำนะยาวมาจากนู้นนะครับเป็นน้ำเป็นเกาะตรงนี้จะเป็นเกาะประมาณที่ไร่กว่าๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ย ก็วางแผนว่าจะทำเป็นทะเลสาบขนาดย่อมนั่นหมายความว่า อาจจะต้องมีการขุดเพิ่มนะครับหลักการขุดก็คือ จะไม่มีขอบสระนะถ้าเป็นขอบสระปั๊บมันจะกลายเป็นสระ ประมาณสระโคกหนองนาอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ว่าไม่ใช่นะครับเราจะทำให้มันมีความเป็นทะเลสาบ เพราะฉะนั้นเราจะไม่เอาขอบเราจะเอาดินนะครับ ที่ขุดเนี่ยเอาไปไว้ถมที่อื่นนะครับ แล้วก็เราจะปล่อยให้มัน เป็นพื้นที่รับน้ำเป็นอย่างเงี้ยมันจะดูธรรมชาตินะครับ มันจะดูคล้ายๆกับหนองน้ำนะครับ แล้วขอบๆเนี่ยมันก็จะเป็นพวกบัวนะครับ พวกพืชน้ำที่เราสามารถรับประทานได้นะครับ ก็จะเอามาปลูกนะครับ เนี่ยผมก็ลงพวกผักบุ้งน้ำอะไรลงไปบางส่วน พุทธรักษาปลูกให้สวยงามนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะขุดเพิ่มนะครับ ให้ดูเป็นทะเลสาบเพราะฉะนั้นบรรยากาศตรงเนี้ย เวลาเรามองในช่วงเย็นๆเนี่ยนะครับ มันจะได้ฟีลลิ่งของบรรยากาศสำหรับการพักผ่อนจริงๆนะครับ อันนี้เห็นการระบายน้ำนะครับ หน้าน้ำก็จะมีน้ำมาเสียดายมากเสียดายน้ำจริงๆนะครับทำไมน้ำที่มาเยอะขนาดนี้เราต้องเอาไปทิ้งด้วยนะครับทำไมเราไม่เก็บไว้ในช่วงหน้าแล้งซึ่งมัน ช่วงหน้าแล้งเราก็โหยหาน้ำ กันมากเลยนะครับ ไม่มีน้ำใช้อย่างนั้นอย่างนี้ เพราะช่วงหน้าฝนเราก็บ่นว่าน้ำท่วม นะครับ อันนี้คือโจทย์นะฮะโจทย์ที่เราต้องคิดใหม่ว่า ทำอย่างไรนะครับ หน้าฝนเราจึงจะเก็บน้ำไว้ให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วหน้าแล้งนะครับ เราจะเอาน้ำที่เราเก็บเนี่ย มาใช้ประโยชน์ได้มากที่สุดเช่นเดียวกันนะครับ หรือแม้แต่ใช้สำหรับ การพักผ่อนการท่องเที่ยวนะครับ มันได้ทั้งหมดนะครับ หรือเลี้ยงสัตว์น้ำมันก็ได้ทั้งหมดนะครับ นะ โอเค ตรงนี้เป็นทางเดินนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเดินไป ผมใช้วิธีการเดินออกกำลังกาย บางวันถ้าเป็นช่วงวันหยุดนะ ผมก็จะ ปลูก ผมจะลงมือเองเลยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ได้จ้างนะครับ ไม่จ้างไม่ใช่เราไม่อยากเสียดายตังค์นะไม่ใช่อะไรนะเพราะว่า ช่วงนี้ต้องทำเองนะฮะเพราะว่าโควิดก็ต้อง ใช้เวลาว่างของเรานะครับทำทีละนิดทีละน้อยไป เดี๋ยวเราจ้างอะไรที่มันเป็นต้องทำเป็นใหญ่ๆหรือต้องลงแรงมากๆเราค่อยจ้างคนอื่นทำดีกว่า อะไรที่มันสามารถใช้แรงตัวเองได้เราก็ทำไปก่อนนะครับ มีปลาเข้ามาแล้วนะครับมีปลาเข้ามาแล้ว เยอะแยะเลย ผมเดินผมออกกำลังกาย นะครับ แต่เนี้ยตอนเย็นๆต่อไปในอนาคตนะครับตรงเนี้ย ก็จะเทพื้นให้ เทพื้นถนนให้มันได้มาตรฐานกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ เย็นๆนะครับเรา ถ้าทุกอย่างมันลงตัวแล้ว การออกกำลังกายเราไม่ต้องไปวิ่งที่ไหนนะครับเรามาวิ่งแถวนี้แหละ วิ่งออกกำลังกาย หรือเดินก็ได้นะครับเดินสักวันละ 2-3 รอบการเดินออกกำลังกาย เดินไปดูต้นไม้ไปออกกำลังกายไป มันก็ทำให้เรามีชีวิตที่ดีมีสุขภาพที่ดีได้อันนี้ผมก็เดินออกกำลังกายนะครับเนี่ยใส่รองเท้าเดินออกกำลังกายนะครับ เดินหนึ่งรอบพื้นที่ตรงนี้มันก็ ไปกลับ500 เมตรก็1 กิโลแล้วครับ1 กิโลกว่าประมาณกิโลครึ่งนะครับ1 รอบประมาณ1 กิโลครึ่ง น่าจะได้อยู่นะครับ ลองเดินสัก 2-3 รอบนะครับมันก็ หลายกิโลเหมือนกันนะครับ เดินนะเดินก็ได้ออกกำลังกายดี ผมให้ดูพื้นที่รอบๆนะครับ ไม่รู้เสียงนกอะไรมันเยอะไปหมดแล้วครับ ตอนเย็นนะครับ ไอ้นี้น่าจะเป็นนกกระแตแต้แวด ที่ได้ยินตอนเนี้ยนกกระแตแต้แวดครับ มัน เสียงนกมันเยอะไปหมดเลยครับ เสียงนก เสียงเขียด โดยเฉพาะเขียดจนานะ เขียดจนามันจะดังแอบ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  แล้วก็มีนกกระแตแต้แวดนี่นกกระยางมาหาปลานะครับ หาปลา อันนี้เหมือนเสมือนเป็นการจัดสวนนะครับ จัดสวนบนพื้นที่น่าจะประมาณ 20 ไร่นะครับ ผมก็ เป็นการจัดสวนที่ คือเยอะที่สุดนะครับ เยอะมาก ใช้พื้นที่ในการจัดสวนค่อนข้างเยอะ พยายามระบายน้ำนะครับ ดูการระบายน้ำนะครับ พื้นที่ตรงนี้วางแผนไว้ว่านะครับ เราจะขุดเพิ่มอีกนะครับ อย่างน้อยประมาณครึ่งไร่นะ จะขุดเป็นแหล่งน้ำเพราะว่านะครับเป็นที่ลุ่มอยู่แล้วนะครับ น้ำทั้งหมดเนี่ย ไหลมาตามคลองนะครับ ไหลมาตามคลองเขาก็จะมา รวมกันอยู่ตรงนี้ นะครับ พอรวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะเก็บไว้ให้ได้มากที่สุด เก็บเหลือนะครับ มันเหลือแน่นอน แล้วก็ปล่อยออกไปตามธรรมชาติ งั้นเราสังเกตว่าตรงนี้มันจะขุ่นเพราะว่าเขาจะเริ่มกรองน้ำที่ขุ่นออกมาก่อนนะครับ แล้วน้ำใสจะมาแทนที่นะครับ นะถือว่า ดีซึ่งมันต่างกับพื้นที่อื่นๆทั่วไปนะครับ ที่เขาขุดแล้ว มันไม่ได้อยู่บนพื้นที่ของพื้นที่รับน้ำนะครับ เวลาขุ่นมันก็จะขุ่นอยู่อย่างนั้นนะครับ บางทีใช้เวลาหลายปีกว่ามันจะใสนะครับ แต่ของเราคือ มีการถ่ายเปลี่ยนน้ำโดยธรรมชาตินะครับ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มใสแล้วครับ มันก็จะไหลทิ้งไปลง นู่นนะครับ ลงคลองนู่นคลองนะครับ คลองเราเดินไปไม่กี่ก้าวก็จะเป็นคลองนะครับ ก็แบ่งเขตของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ แต่นี่คือที่เห็นอยู่คือกำแพงเพชรนะครับ ข้ามคลองไม้ไปก็เป็นของกำแพงเพชรนะครับ ทีนี้ผมจะดูว่ามะพร้าวผม มันอยู่ได้ไหมครับ ในช่วงน้ำหลากแบบนี้ นะดูอยู่ได้ไม่ได้ก็ต้องวางแผนกันอีกทีนึงนะครับ คิดว่าน่าจะอยู่ได้เพราะธรรมชาติของมะพร้าวก็อยู่ใกล้น้ำอยู่แล้ว เป็นการจัดสวนบนพื้นที่ใหญ่พอสมควรนะครับ ก็ อันไหนที่มัน ลงได้เราก็ลงไปก่อนนะครับ อันไหนที่ลงยัง คือต้นไม้จะไม่ลงเยอะนะครับ ถ้าเราลงเยอะไปมันก็ จะดูเป็นป่าเกินไปนะมันก็จะ location เรื่องของวิวเรื่องของอะไรต่างๆเนี่ยมันก็จะหายไป เพราะฉะนั้นผมจะลงต้นไม้เท่าที่จำเป็นนะฮะ นะไม่ใช่เราจะมาทำตรงนี้ให้เป็นป่าทึบ โดยมองไม่เห็นอะไรนะฮะมีนะอันนั้นเป็นอีก concept หนึ่งนู่นนะครับที่เราเห็นต้นสักดอกสักอยู่นู่นนะครับ ตรงเสาตัวสามนู่นนะครับ ก็จะ เน้นเรื่องของความพื้นที่ชุ่มชื้นนะครับ ให้ความร่มรื่นเป็นหลักส่วนตรงนี้ ก็จะเน้นเรื่องของความโล่งเป็นหลักนะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็จะเน้นเรื่องความโล่ง เพราะฉะนั้นเราจะต้องมองเห็นวิวแบบ 360 องศาเลยนะครับ นะ วิวนะครับทางฝั่งของกำแพงเพชรกับวิวทางฝั่งของ สุโขทัยนะครับ มันก็จะเห็นวิวทั้งสองฝั่ง แล้วก็ในช่วงฤดูฝนเราจะมีทะเลหมอกให้เราเห็นเกือบทุกวันนะต้องใช้คำว่าเกือบทุกวันเลยนะครับวันไหนที่มีฝนตกเนี่ย ทางฝั่งของกำแพงเพชรเองนะครับ ก็มีทะเลหมอกนะครับ ทางฝั่งของสุโขทัยเองก็มีทะเลหมอกนะครับ แต่ฝั่งของสุโขทัยนี่ภูเขาก็จะสูงกว่าเป็น ภูเขาหลวงนะครับ โอเค อันนี้ผมระบายน้ำผมขุดเองเลยนะครับ เนี่ย ขุดเองนะครับ แล้วก็ผมก็จะดูทางน้ำนิดหนึ่งแล้วก็ให้เขาระบายน้ำที่มัน น้ำใหม่คือน้ำที่ชาล้างหน้าดินนะครับ ให้มันออกไปก่อนนะครับ ออกไปเลยนะครับ แล้วก็ ออกไปทิ้งลงลำคลองของกำแพงเพชรไปเลยนะครับ แล้วก็ น้ำใหม่เข้ามาเดี๋ยวเราก็พอน้ำใหม่ประมาณสัก ตุลาไปปลายตุลาผมก็จะเริ่มกักแล้วนะครับ ผมจะเริ่มอุดตรงนี้แล้วนะครับ อุดตรงนี้เพื่อเก็บน้ำใหม่เอาไว้นะครับ ที่มันมีความใส แล้วก็ไว้ใช้หน้าแล้งนะครับ โซนนี้ เหนื่อยเหมือนกันครับ เดินไม่ครบรอบ โอเคครับ ขอบคุณมากที่ติดตามนะครับ ผมก็ เก็บ คลิปวิดีโอนี้ไว้เพื่อดู เองนะครับ แล้วก็เพื่อนๆที่ อยากจะทำแบบนี้ก็มาดูมาศึกษามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันได้นะครับ นะแต่ว่าจุดประสงค์หลักๆของการทำคลิปวิดีโอเนี้ยคือผมอยากเก็บไว้ดูเอง เมื่อเวลาผ่านไป1ปี2ปี3ปีแล้วก็ย้อนมาดูในวันนี้นะครับ มันก็ บรรยากาศเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วมันเป็นอย่างนี้อ้าวเมื่อมันย้อนอดีตไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็มาดูภาพเก่าๆเราก็จะเห็นภาพเก่าๆแบบนี้ มันก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะครับ เราก็เก็บเรื่องราวดีๆของเราไว้ นะมันก็เห็นการพัฒนาของ พื้นที่เรานะครับ ที่มันดีขึ้น ครับ ต่อพื้นที่นี้จะเปิดรับทุกๆคนทุกๆท่านนะ ถ้าสำเร็จเรียบร้อยดีแล้วนะครับ จะเปิดรับทุกคนทุกท่านเข้ามา ด้วยน้ำใจด้วยมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ มาเยี่ยมมาชมนะครับ ก็มาทุกคนมาก็ วางแผนไว้ว่านะครับ ผมก็จะได้มีของฝาก จากที่นี่ไปนะครับ ก็เน้นเป็น ผลผลิตของเราเองนั่นแหละนะครับ แต่ก็ เราก็พยายามคัดเรื่องของคุณภาพ นะครับ ไม่ใช่ เราเน้นที่มันเกรดพรีเมียมนิดนึงนะครับ ผมก็พยายามลงผลไม้ที่มัน พันธุ์ดีๆนะครับ แล้วก็ดูแลอย่างดี แต่คิดว่าน่าจะเป็นไปได้นะครับ อนาคตเราก็มาเยี่ยมมาเยียนกัน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ ต้อนรับทุกท่าน แล้วก็ ใกล้ๆทะเลสาบตรงนู้นนะครับ ที่เราเห็นนะฮะ เดี๋ยว ผมข้ามไปได้หรือเปล่าไม่รู้ ตรงนี้จะเป็นโรงเรือนนะครับ โรงเรือน ก็อาจจะเป็นโรงเพาะชำหรืออาจจะเป็นโรงพวก เรียกอะไรครับ ปลูกพืชต่างประเทศ อย่างเช่นพวกกลุ่มเมลอนกลุ่มอะไรต่างๆเนี่ยจะลองทดลองปลูกดูนะครับ ก็จะคิดว่าจะพื้นที่ตรงนี้ประมาณ1ไร่นะครับ ก็จะ ทำเป็นโรงเรือนปลูกพืชนะครับ สมัยใหม่ หรือแนวเกษตรประณีตอะไรพวกนี้นะก็คิดว่าอย่างนั้นนะครับ ก็ถมที่เอาไว้ ประมาณ1ไร่ตรงนี้ แล้วก็ลงไม้เป็นหย่อมๆ ตรงนู้นนะครับ คิดว่าจะทำเป็นโรงนา ครับมีโซนที่พักอาศัยนะครับ เสร็จแล้วก็เป็นโรงนา ที่พักทั้งหมดคอนเซปต์ของที่พักทั้งหมดที่โรงนาที่นั่งทานกาแฟหรืออะไรต่างๆก็จะอยู่ริมน้ำ นะครับ อยู่ริมน้ำที่มีน้ำตลอดทั้งปีนะครับแล้วเราจะเห็นบรรยากาศริมน้ำ ที่ให้ความร่มรื่นสดชื่นนะครับ แล้วก็มีโซนที่พักที่ เน้นเรื่องของความสะดวกสบายในเรื่องของ ระบบสื่อสารระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ ระบบไฟอะไรทุกอย่างนะครับ ก็สะดวกสบายทุกอย่างอาหารการกิน ทีนี้ก็เดี๋ยวจะต้องเน้นเรื่องระบบอินเทอร์เน็ตนะครับ นะอินเทอร์เน็ตมาถึงแน่นอนไม่มีปัญหานะครับ อินเทอร์เน็ตความเร็วสูงไว้สำหรับงานที่ต้องการหาเงินบน โลก ออนไลน์นะครับ หรือการเทรด นะครับเราจะมีมุมต่างๆที่ใช้สำหรับการนั่งเทรด นั่งดูกราฟ นั่งอะไรไปกินกาแฟไปดูวิวไป ซึ่งมันจะเป็นผมเชื่อว่าน่าจะเป็นแห่งเดียวในประเทศไทยที่เราทำแบบนี้นะครับ เราทำแบบนี้นะฮะ แล้วก็ เราไม่ใช่นั่งเทรดให้ยุงกัดอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับ ผมวางแผนไว้ว่าผมจะต้องทำพื้นที่ที่มัน สะดวกสบายสะอาดสะอ้านนะครับ ให้ดูมีสไตล์ของเราเองที่มัน น่าอยู่นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวก็ติดตามกันไปนะครับก็ติดตามกันไปนะก็ตรงนี้จะเป็นส่วนของโรงนา โรงนาก็จะเป็นส่วนของที่นั่งเทรดอะไรพวกนี้จะอยู่ใกล้ๆกันนะครับ มีบริการกาแฟอะไรต่างๆครับ ส่วนนี้ก็อยากกินอะไรก็มาเดินกินนะครับ เราจะได้ฟีลลิ่ง feeling หมายความว่า ระหว่างเราซื้อผลไม้มานั่งกิน ซึ่งไม่รู้มีสารเคมีหรือเปล่ากับการที่เรามาเดินเด็ดในสวนที่เรารู้เลยว่าไม่มีสารเคมีเนี่ย feeling มันต่างกันนะครับ อันนั้นมันจะได้อรรถรสที่ต่างกันนะครับ นะเพราะฉะนั้นผมก็เลยที่ทำอย่างนี้ขึ้นมานะครับ โอเค ผมใช้คลิปตัวนี้ยาวประมาณเกือบ 20 นาทีนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชม ขอบคุณที่ติดตามชม นะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจทุกท่านที่ยังไม่ สามารถประสบความสำเร็จได้นะครับ วันหนึ่งเราจะประสบความสำเร็จและเราจะสามารถเอาไปต่อยอดในสิ่งที่เราอยากจะทำนะครับ เพื่อการใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนั่นเองนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านแล้วก็เรียนรู้กันไปฝึกฝนกันไปนะครับ อยู่กับเราไปนะครับ นะเราก็พยายามทำให้ดีที่สุดที่จะช่วยเหลือทุกท่านให้มีเงินมีทองใช้กันนะครับ เดี๋ยวเจอกันครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ